สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้ลุงพานทองใจดีมาแนะนำนะครับ วิธีดูแลผู้สูงอายุนะครับ เช่นพ่อแม่ของลุงพานทองเอง ซึ่งท่านไม่มีฟันนะครับที่จะเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวไม่สะดวก ทุกๆเช้าลุงพานทองก็จะเตรียมอาหาร ส่วนอันไหนที่เคี้ยวยากลุงพานทองก็จะมาสับๆๆๆนะครับ
ให้เคี้ยวง่ายๆเนื้อ
แล้วก็โรยบนข้าว ส่วน
เป็นเนื้อ
น้ำ
ยำ
ส่วนอาหารอื่นๆนะครับ เราก็แยกไว้ให้ท่าน ให้ท่านได้สะดวกในการรับประทานนะครับ ก็มาชมลุงพานทองนะครับ เตรียมอาหารให้คุณพ่อก่อนไปทำงานนะครับ
น้ำซุปเป็นส่วนกลางเป็น
ภาพบางส่วนก็เป็นฝีมือของคุณพ่อถ่ายนะครับ เพื่อจะให้
เป็นฝีมือคุณพ่อถ่าย
ให้ท่านได้คลายเครียดและ มีกิจกรรมร่วมกับ
คุณพ่อ
ลูกๆนะครับ ก็มาชมภาพกันได้เลยครับ
ก็ทำให้เคี้ยวง่ายๆดีไหม ดีไหมครับคุณแม่ แม่ต้องพูดว่าพอได้ออกทีวีด้วยวันนี้ พ่อเป็นคนถ่ายทอดเอง ทำให้กินตอนเช้า ตอนนี้ก็กินยาก่อนอาหารเรียบร้อย กินยาก่อนอาหารแล้ว
ของของแม่บ่มีก่อนอาหารเนี่ย
ฉีดยาเบาหวานแล้วแม่ไม่มีก่อนอาหาร แม่มีแต่หลังอาหาร เนี่ย ต้มนี้ก็ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เครื่องชูรสอ่ะถ่ายมาถ่ายมาจานตัวเองเฮ้ย เก่งเลย อร่อยอร่อย อันนี้เป็นเนื้อเฉยแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำซุปส่วนกลาง ส่วนนี้ถ้ามีกระดูกอะไรก็คงไม่มีหรอกก็ใส่นี้ได้ เรียบร้อยไหมอร่อยอร่อย อร่อยไหมแม่ แต่พ่อยังไม่อร่อยหรอกพ่อยังไม่ได้กิน
แล้วสองคำสามคำ
กินแต่ซดน้ำไปแล้วสองสองน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้ม ต้มหมู ต้มแซ่บหมู จากฝีมือเชฟก้อยเช้าเช้า จะได้กินข้าวกินยา เผื่อใครที่พ่อแม่ไม่มีฟันนะครับ ลองทำสูตรนี้ดู ก็ทำเหมือนปกติทุกอย่าง แต่ว่าเอาเนื้อ มาสับสับสับให้ท่านก่อน ท่านก็จะได้กลืน กลืนอร่อยใช่ไหมแม่ เคี้ยวง่าย นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สีสันอาจจะไม่ไม่เหมือนแซ่บเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ซดน้ำซุปไปด้วย อย่างพ่อเนี่ยซดน้ำซุปให้ดู ไหนแม่ซดน้ำซุปดูสิ อ่าซดน้ำซุปเลยครับเนี่ย ซดเบาๆเดี๋ยวสำลักเนาะ เป็นไงแซ่บบ่
อืมอืม
อืมจะสำลักก่อนกินน้ำก่อน
อ่ะ
อันนี้พ่อแม่กินด้วยกันนะครับสองคน ก็เลยไม่ได้ใช้ช้อนกลางเพราะว่าอยู่ด้วยกันแค่นั้น แต่ว่าถ้ากินกับลูกๆหลายคนก็ต้องใช้ช้อนกลาง
กลัวมันติดเลย
ฮะ
กลัวมันติดเลย
กลัวลูกเนี่ยเอาไปติดคนแก่เข้าใจไหมครับ คนมีสูงอายุก็จะมีภูมิต้านทานน้อยกว่า ก็จะป้องกันพ่อแม่ไม่ใช่รังเกียจเด้เข้าใจไหม อืมเห็นไหม เคี้ยวง่ายไหมพ่อ
อืม
เอาอยู่ไหมเนื้อ
อืมพอแล้ว
พอเนาะ
อืม
นี่ครับ
อืมอืม
บอกว่าแค่นี้ก็พอเพราะว่าก่อนที่จะให้กินนี่ก็จะเราก็จะตักข้าวก่อน
พอแล้ว
แล้วถามว่ากินหมดไหมก็ค่อยตักให้ อยากได้อะไรเพิ่มก็บอกลูกลูกจะจัดให้เนาะ อร่อยไหม แต่ยกโป้ที่ถ้าอร่อยยกโป้ที่ ใครทำให้ใครทำให้กินพ่อ
พานทอง
ใครทำกับข้าว
นายพานทอง
ก้อยก้อยทำกับข้าวให้ตั้งแต่เมื่อวาน
ก้อย
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้ครับ
นมกองข้างล่างมีบ่
เอานั่นไป
ก็กินนมมันเดียวก่อน
เดี๋ยว
กินอันละอย่างครับนม ห้ามกินเกินสองกินตามที่ลูกควบคุมไว้ อาหาร ไปนั่งกินมานั่งกินมา แล้วก็กินยา
โอ้ปวดเอวเต็มที่เลยสองเที่ยวเที่ยวบ้างมาสองเที่ยวฮะ
มันเย็นสิ มันเย็นจะเลยปวดเหี่ยว
โอ้โหเย็นไม่เย็นก็ปวดนั่งติดกินยานั่งกินน้ำ
อ่ะ
โอ้มันมันอยู่ที่ได้เหี่ยวสิ
แล้ว
มองเห็นไหมอ่ะแม่ยิ้มยิ้มกับลูกแม่พ่อเป็นคนถ่ายได้เนี่ยดูที่ดูกล้องก่อนตั้งตัวตรงๆอ่า บอกอะไรถึงพ่อบ้างอ่ะ
ไม่บอก
เออไม่บอกดังด้วยกัน <laughs> อันนี้เป็นเบื้องหลังพ่อเป็นคนถ่าย